ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝัน วันนี้เราพามาตกปลาที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่เห็นหมายไหมครับพอจะเดาออกไหม ที่นี่วังตะกูครับป่าบัวล้วนๆเดี๋ยวเรามาตามชมกันครับน้ำขึ้นมาเยอะมาก ตอนนี้จะเต็มอ่างแล้วนะ บัวก็มาถึงหน้าอ่างเลยนะครับบรรยากาศสวยๆไม้สวยๆ จะมี ผลงานให้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับ อากาศดีๆยามเช้า ป่ะ ป่าบัว นี่มันสวรรค์ของนักตกปลาอย่างพวกเราชัดๆ มาแล้วมาแล้วตูมตูมตูม ตูม โอ้โห โอ้โหไม่โดน หืมจิบขึ้นมาแม่งลงไปพักแล้วอ่ะเอ้ยยังกัดอีกเหรอจิบขึ้นมาแม่งลงไปพักแล้วอ่ะเอ้ยยังกัดอีกเหรอโอ้โหแม่งโคตรโหด โอ้โห รออยู่ใช่ไหม อือ อือหือแม่งโคตรโหดอ่ะ จิบลงไปพักแล้วแต่มันลอยอยู่ใต้ใบบัวดูแล้วอ่ะ โอ้โห สุดยอด แต้มแรก ยามเช้า ปลาจิบใต้ใบบัว โอ้โห ตามกัดอย่างโหดเลยนะครับตัวนี้ มันจิบลงไปนานแล้วนะพักหนึ่งละผมเห็นมันใบบัวมันขยับนะครับเนี่ย เราก็ตี ตีให้มัน ช่องที่ว่าลาก ลากผ่านใบนั้นมาได้นะถ้ามันเป็นป่าบัวแบบนี้ เรียบร้อยเลยครับ ชะโดจิบ ท่ามกลางสายฝน นี่เลยลอกที่ใช้ปั่นผิวน้ำปั่นผิวน้ำ จี แม็ก ชีลอนรอบเก้า มีน้ำหนักเบาแล้วก็ปั่นได้ทั้งวันนะครับ รอบเก้าไม่เมื่อย แล้วก็สาย พี อี จี แม็ก ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ ครับ สายฟูโรคาร์บอน หกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก แล้วก็กิฟ ของค่ายเต็มคำ เหยื่อที่ใช้นะครับ X Base ของค่ายเต็มคำ วี สอง ข้ออ่อนอลูใบเคาะใบของอเมริกา สุดยอดเบ็ดคมแข็ง โอ้กัดสะใจมากตัวนี้นะครับซ้ำไปยังกัดอีก เดี๋ยวมาดูไซกัน ชะโดป่าบัว นี่เลย ออกเขียวๆแล้วนะ ชะโดป่าบัวมาแล้ว สุดยอดสวยมาก มาละแต้มแรกเดี๋ยวชมแต้มต่อไปกัน โอเคถ่ายรูป คอกชะโดหรือเปล่า ใช่ไหมไปไหนแล้ววะ มันจะใช่นะเมื่อกี้ อ้าวหายไปเลยคอกอ่ะ อ๋อเห็นแล้ว อืมปลามันดังในป่าพงวะ อืมอืมได้ยินเสียงไหม ในป่าพงอ่ะ คอกชะโด โอ้โห หลุดเว้ย ปลาเลยวะตีคอกกันเนี่ยโอ้โห หลุดเลยปลาปากอะเฉยอะตีคอกอะ โอ้ ตัวไซส์เดียวกันเลย <laughs> ปลาปากกัดเฉยเลยครับตีคอกนะเนี่ย โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ยเมื่อวานก็อย่างนี้นี่หว่า <laughs> ตีคอกได้ปลาป่า โอ้หลุดซะอีกอะ คอกอีกแล้ว เยอะจะตาย ปลาป่าครับ เดี๋ยวหาช่องที่งัดปลาขึ้นมาก่อน <laughs> เหนือเมฆนะ ตายไม้เดียวจบ มันไง มันไงบอกแล้วตายไม้เดียวจบบอกแล้วอะ <laughs> เชื่อหรือยัง โอ้โหนี่มัน โอ้โหปลาลายวังตะกูเหรอโอ้โหไซส์เล็กกว่าปลาจิบเอาดิตักดิปากก็ฉีกแล้ว โอ้โหปากฉีกสิไซส์เนี้ย โอ้โห <laughs> สาบานได้ไหมว่ามึง ว่ามึง มึงทำอีท่าไหนเนี่ยมึงไปออกลูกกันได้เนี่ย
อ๋อแต่ป๊อกสาม
<laughs> สุดยอดนะครับพี่น้อง <laughs> หลอกจีแม็กชีรอนผิวน้ำไม้เดียวจบบอกแล้ว เอาปลา เอาปลาขึ้นท่าเอาปลาขึ้นช่องไหนดีบอกแล้วเห็นไหม สุดยอด โอ้โห <laughs> คอก ชะโดวังตะกู โหโดนอะไรมาเละเลยเนี่ยใต้คางเนี่ยเฮ้ยคอกเทนจอยปล่อยไว้หรือเปล่าดูแผลดิ เนี่ย <laughs> นี่นะครับกัดเอ็กเบดของค่าย เต็มคำ สุดยอดอลูใบเคาะใบอเมริกาข้ออ่อน วี สอง กิฟของค่ายเต็มคำ สุดยอดครับปลาลายวังตะกูมาแล้ว ตัวเล็กกว่าปลาจิบเมื่อกี้อีกโอ้โห มาแต้มที่สองของวังวังตะกู เดี๋ยวเรา จะปล่อยเลยนะ โอ้โหดูนะครับตัว ลายสวย ตัวแค่นี้ก็สามารถสืบพันธุ์ได้แล้ว แน่นอน เกมสนุกสนุก ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปเลี้ยงลูกกันโอ้โหตัวแค่นี้มีเป็นคอกกันซะละ ไอ้หนู ตัวเล็กมาก เล็กที่สุดตั้งแต่ตกคอกวังตะกูมาเลยนะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวหากันใหม่ครับ เม็ดเลยวะ ไม่โดนโอ้โหเม็ดอะไรวะ แม่งเม็ดอะไรวะตีไปแม่ง คอกนี่วะ โอ้โหใจดีนะ เม็ดอะไรวะ โหเนี่ยนะเจอคอกสดมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ มันมันไม่สดนะดูมันขึ้นอ่ะแต่มันมีตัวไง บึ้มเลยมาแรกอะ เออ ครับวันนี้ก็ ไม่ไหวเลยนะ คอกก็เจอหลายคอกอยู่นะครับแต่ไม่ไม่ค่อยมีอาการนะ เออลูกก็ รู้สึกว่าเริ่มโตเยอะละ ได้แม่คอกใหญ่ที่สุด ห้าขีด สุดยอดตั้งแต่ตกปลามาเนี่ย ผมเพิ่งได้แม่คอกใหญ่ที่สุดในชีวิตห้าขีด สุดจัด ไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะครับปลาจิบก็ไม่ไม่มีละหายากมาก เรากลับบ้านกันดีกว่า กลับไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้บายบาย <laughs> มัน ตียังไงไม่ตรง ตีให้มันได้อย่างนี้สิโอ้โห